มีการพูดถึงอยู่พอสมควรนะครับ ผมได้มีการเรียกประชุมเพื่อ ศึกษาแนวทางที่เหมาะสมสำหรับการสอบ O-NET ในปีนี้นะครับ เพราะปีนี้เป็นปีที่การศึกษาไม่เท่าเทียมกันทั่วทั้งประเทศครับ มีการปิดโรงเรียน มีการเปิดโรงเรียนที่ไม่มีความเท่าเทียมกัน บางโรงเรียนเปิด สอนที่โรงเรียนบางโรงเรียนสลับเวลาเป็นวันบางโรงเรียนสลับเวลาเป็นอาทิตย์นะครับ เราไม่สามารถที่จะ ทำการทดสอบ ความสามารถของเด็กทั่วทั้งประเทศในมาตรฐานเดียวกันได้ ในขณะเดียวกันในอนาคตอีก หกเจ็ด เดือนข้างหน้าเราก็ไม่ทราบว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอีกนะครับ อาจจะมีการระบาดของโรคโควิดครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ซึ่งอาจจะมีผลกระทบกับการเปิดโรงเรียนและปิดโรงเรียน ก็ยิ่งทำให้ความพร้อมหรือความเท่าเทียมกันในการศึกษาเนี่ย แตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราพิจารณาครับ ในการที่จะ ดูความจำเป็นในการสอบ O-NET ของปีนี้นะครับ